บทที่ 1551 สนามบินจินหลิง เครื่องบินที่จัดโดยเฉินเจอข่ายมารออยู่ในโรงเก็บเครื่องบินมานานแล้ว หงห้ามาถึงแล้วพร้อมกับโคบายาชิอิจิโร่และกำลังรออยู่ที่เครื่องบินในเวลานี้ เว่ยเลี่ยงและพอก็มาถึงก่อนเวลาเช่นกันเพื่อรอการมาถึงของเย่เฉิน9 โมงเช้า ขบวนรถของเฉินเจอข่ายขับมาที่โรงเก็บเครื่องบินทีละคัน เฉินเจอข่ายลงจากรถทันทีและเปิดประตูให้เย่เฉินเป็นการส่วนตัวนายน้อยเชิญครับ หลังจากที่เย่เฉินลงจากรถทุกคนก็เข้ามาทักทายเขา เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและพูดกับทุกคนว่าทุกคนอยู่ที่นี่ครบหรือเปล่าถ้าพวกเขาอยู่ที่นี่ครบเราจะขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวนี้ เฉินเจอข่ายเช็คยอดและพูดกับเย่เฉินด้วยความเคารพคุณเย่อยู่ที่นี่ทั้งหมด โอเคไปกันเถอะ นอกจากเฉินเจอข่าย หงห้า เว่ยเลี่ยง พรและโคบายาชิอิจิโร่ที่มากับเย่เฉินแล้วยังมีอีก 12 คนภายใต้หงห้าและเฉินเจอข่ายหลังจากที่ทุกคนขึ้นเครื่องบินแล้ว ลูกเรือก็สตาร์ทเครื่องยนต์ของเครื่องบินทันที ผลักเครื่องบินออกจากโรงเก็บเครื่องบิน จากนั้นจึงติดต่อหอคอยก่อนเพื่อเอาเครื่องขึ้น เครื่องบินลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและมุ่งหน้าบินไปทางทิศตะวันออก ระหว่างทางของเที่ยวบินอิจิโร่โคบายาชิรู้สึกกระสับกระส่ายและดูเหมือนเขาจะประหม่ามาก เขาดึงความกล้าเข้ามาหาเย่เฉินและถามด้วยความเคารพคุณเย่ครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าครอบครัวที่เหลือไม่เต็มใจที่จะยอมรับและคิดว่าผมเป็นฆาตกรฆ่าพ่อตัวเองและหากพวกเขาปฏิเสธที่จะให้ผมสืบทอดบริษัทยาโคบายาชิเราจะทำอย่างไร เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ผมมีวิดีโอคำสารภาพของจิโร่อยู่ในมือและผมจะแสดงให้พวกเขาเห็นในตอนนั้น โคบายาชิอิจิโร่ถามอีกครั้ง แล้วถ้าพวกเขายังไม่เชื่อล่ะ เย่เฉินยิ้มอย่างเหยียดหยาม ถ้าไม่เชื่อก็ไปกระบวนการทางกฎหมายซะ ฝ่ายกฎหมายผมก็มีระดับโลกด้วยคุณพอเห็นไหมนั่น ถ้าเขาไม่เชื่อก็ให้พวกเขาช่วยแสดงหลักฐานที่จับต้องได้ได้ไหม ถ้าแสดงไม่ได้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ฆ่าพ่อคุณ พวกเขาจะทำอะไรได้อีก เมื่อกล่าวเช่นนั้น เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง นอกจากนี้น้องชายของคุณหายตัวไปในขณะนี้ และเหลือคุณเป็นทายาทคนเดียวในมรดกของบิดาของคุณ หากสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวของคุณไม่เห็นด้วยกับคุณ ก็ขับไล่พวกเขาทั้งหมดออกจากเสี่ยวหลินซะ และปล่อยให้พวกเขาดูแลตัวเอง อิจิโร่โคบายาชิดูกล้ากล้าขึ้นมาหน่อยแล้วพูดว่าคุณเย่คือผมจะบอกคุณว่าในคณะกรรมการของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลมีลุงและผู้ใหญ่ในครอบครัวหลายคนแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีอำนาจที่แท้จริงแต่พวกเขาทั้งหมดก็มีส่วนแบ่งที่แน่นอนร้านขายยาจ่ายเงินปันผลเป็นจำนวนมากและพวกเขายังดำรงตำแหน่งที่สำคัญกว่าบางตำแหน่งที่โคบายาชิฟาร์มาซูติคอลถ้าคนกลุ่มนี้ต่อต้านผมจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับมัน เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยนี่ยิ่งไม่ใช่ปัญหาเมื่อถึงเวลาเราจะให้พวกเขาสองทางเลือก อย่างแรกคือให้ความร่วมมืออย่างซื่อสัตย์ตราบใดที่เชื่อฟังเงินปันผลที่ควรจะให้แก่พวกเขาจะยังคงเป็นตามเดิม แต่ถ้าพวกเขาไม่ปิ๊งไอเดียของผม มีอีกวิธีคือไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย แต่หากพวกเขายังไร้เหตุผลไม่ยอมอีก เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะไม่เหลือใครเลย ทั้งหมดจะหายไปจากโลกนี้ แล้วตำแหน่งสำคัญเหล่านี้สามารถสร้างชุดทีมผู้บริหารขึ้นมาใหม่ได้ หลังจากนั้นเย่เฉินชี้ไปที่เว่ยเลี่ยงและพูดกับโคบายาชิอิจิโร่ หากเป็นไปไม่ได้จริงๆผมจะแยกทีมผู้บริหารของบริษัทก้าวเสวียน และเข้าควบคุมการจัดการของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอล จากนั้นคุณจะอยู่ในญี่ปุ่นและสนุกไปกับมัน คุณจะบันเทิงเริงรมย์หรือมึนเมายำเปอยู่เฉยๆก็แล้วแต่คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่น โคบายาชิอิจิโร่รู้ดีว่าหลังจากที่เขาโอนหุ้น 90% ให้กับเย่เฉินได้สำเร็จโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาแล้ว สิ่งที่สามารถทำได้คือรับเงินปันผลที่เย่เฉินมอบให้อย่างซื่อสัตย์และใช้ชีวิตในฝันของคนรวยทั่วไป บทที่ 1552-1553 เมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วอิจิโร่โคบายาชิก็รู้สึกผิดในใจ เพราะวิธีนี้ก็เท่ากับขายการทุ่มเทของพ่อไปทั้งชีวิต มีชาวจีนโบราณท่านหนึ่งกล่าวว่า หากไม่ลำบากเกินไป อย่าให้ลูกขายมรดกกิน แม้ว่าโคบายาชิ อิชิโร่จะไม่มีความสามารถมากนัก หากเขาเป็นลูกชายที่สุรุ่ยสุร่าย เขาคงไม่มาประเทศจีนเพื่อเข้าร่วมงานเอ็กโปสมุนไพรจีนนับประสาอะไรก็เพราะโลภยาวิเศษของซือเทียนฉี เขาต้องการได้สูตรยาวิเศษเขาก็ต้องการที่จะฟื้นฟูโคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอลและให้โคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอลยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายเขายังมีครอบครัวชั้นนำที่เจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้โคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอลจะถูกทำลายในมือของเขาในไม่ช้า แม้ว่าโคบายาชิ อิจิโร่จะเศร้าโศกมากแต่เมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็รู้สึกว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเกินไปนัก เขารู้ดีว่าตอนนี้จิ่วซวนเว่ยซานโด่งดังแค่ไหนเมื่อพิจารณาจากฤทธิ์ยาอันทรงพลังของจิ่วซวนเว่ยซาน มันจะกลายเป็นยาที่ขายดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอนในอนาคต สำหรับโคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอลหากเย่เฉินไม่เข้าร่วมด้วยจะต้องตกต่ำลงอย่างแน่นอนในอนาคต หากโคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอลพยายามอย่างเต็มที่ในการผลิตจิ่วซวนเว่ยซานหลังจากเปลี่ยนเจ้าของก็จะสร้างความมั่งคั่งมหาศาลทั่วโลก ในเวลานั้นหุ้นเพียง 10% ของเขาอาจได้รับเงินมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่โดยไม่ต้องทำอะไร เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โคบายาชิ อิจิโร่ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากผ่านไปกว่า 2 ชั่วโมงเครื่องบินของเย่เฉินก็ลงจอดที่สนามบินโตเกียว หลังจากที่ทุกคนผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองแล้ว พวกเขาก็ออกมาจากสนามบินส่วนลูกน้องที่จัดโดยเฉินเจอข่ายรออยู่ด้านนอกสนามบินแล้ว เฉินเจอข่ายจัดให้คนเหล่านี้ขับรถโรลส์รอยซ์ทั้งหมด ในญี่ปุ่นโรลส์รอยซ์นั้นหายากกว่าในจีนเสียอีก สาเหตุหลักมาจากคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เลือกรถยนต์จากแบรนด์ญี่ปุ่นในประเทศ ซึ่งมีราคาถูกกว่ารถยนต์นำเข้าอย่าง Mercedes BMW และแม้แต่โรลส์รอยซ์ก็มีสัดส่วนปรากฏน้อยมากบนท้องถนนในญี่ปุ่น ดังนั้นโรลส์รอยซ์ขบวนนี้จึงสะดุดตามากที่สนามบิน เฉินเจอข่ายเปิดประตูรถยนต์โรลส์รอยซ์คันหนึ่งให้เย่เฉินเป็นการส่วนตัวหลังจากที่เย่เฉินขึ้นรถแล้วเขาก็เดินไปอีกด้านหนึ่งเพื่อขึ้นรถและถามเย่เฉินว่านายน้อยเราจะไปไหนก่อนดีครับ เย่เฉินกล่าวว่าตรงไปที่สำนักงานใหญ่ของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลเฉินเจอข่ายกล่าวว่าผมได้ตรวจสอบสถานการณ์ของบริษัทโคบายาชิมาก่อนหน้านี้ความจริงแล้วตระกูลนี้ยังคงมีเรื่องราวซับซ้อนมากถ้าเรานำอิจิโร่ที่หายตัวไปแล้วกลับมา ผมกลัวว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวใจคนเหล่านั้น เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเฉยเมย ยิ่งซับซ้อนยิ่งต้องรีบจัดการผมมาที่นี่เพื่อทำธุรกิจไม่ได้มาเป็นเพื่อนกับพวกเขาเป็นไปได้ไหมว่าผมต้องจัดการกับความวุ่นวายของตระกูลเสี่ยวหลินทีละคน เฉินเจอข่ายพูดด้วยความเป็นห่วง นายน้อยครับยังไงก็แล้วแต่โคบายาชิฟาร์มาซูติคอลเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีมูลค่ามากกว่า100 พันล้านหยวน ผมเกรงว่าเครือญาติหลักของครอบครัวจะมองไปที่บริษัทโคบายาชิ ตอนนี้ในสายตาของพวกเขาอิจิโร่คือตายไปแล้วส่วนจิโร่ก็หายตัวไปเช่นกันจึงเป็นโอกาสดีที่จะยักยอกโคบายาชิฟาร์มาซูติคอล บางทีพวกเขาอาจเริ่มแบ่งเค้กกันแล้วเป็นการภายใน เราจะเสี่ยงไปไหมที่จะเก็บเกี่ยวพวกมันผมกลัวว่ามันจะทำให้เกิดการต่อต้านอย่างแรง เย่เฉินยิ้มอย่างสงบจากมุมมองทางกฎหมายไม่มีใครสามารถหยุดอิจิโร่จากการรับบริษัทโคบายาชิกลับคืนหากสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลโคบายาชิไม่มั่นใจและต้องการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆผมจะใช้โอกาสนี้ล้างไพ่ทั้งหมด บทที่ 1553 ขณะนี้สำนักงานใหญ่ของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลในโตเกียวกำลังเตรียมจัดการประชุมผู้ถือหุ้นในกรณีฉุกเฉิน ในช่วงเวลานี้ประธานบริษัทโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลซึ่งก็คือจิโร่โคบายาชิหายตัวไปอย่างกระทันหันหลังจากที่เขาเดินทางไปประเทศจีนและกลุ่มโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลกรุ๊ปทั้งหมดก็ไร้ผู้นำ ในตอนแรกผู้ถือหุ้นเหล่านี้ของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลยังคงพยายามทุกวิถีทางเพื่อค้นหาที่อยู่ของโคบายาชิจิโร่ พวกเขาทำงานหนักและพยายามอย่างมากแต่ก็ยังไร้วี่แวว หลังจากนั้นพวกเขาก็ติดต่ออิโตะ ทาเคฮิโกะ หัวหน้าตระกูลอิโตะทันที เพราะผู้ถือหุ้นของโคบายาชิรู้ดีว่าอิโตะยูฮิโกะต้องการหุ้นโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลและหวังว่าจะได้โคบายาชิจิโร่เป็นบุตรเขยจากนั้นก็จะซื้อหุ้นในบริษัทโคบายาชิ และเหตุผลที่โคบายาชิจิโร่ไปประเทศจีนในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายคือการไล่ตามจีบอิโตะนานาโกะลูกสาวของอิโตะ เป็นผลให้เมื่อนานาโกะกลับมาแล้ว แต่โคบายาชิจิโร่ดันหายตัวไปจากโลกซึ่งทำให้สมาชิกในครอบครัวโคบายาชิไม่เข้าใจ อิโตะยูฮิโกะเองก็กังวลกับเรื่องนี้มากเช่นกัน ยังไงก็ตามเขาก็พึงพอใจในตัวโคบายาชิจิโร่และหุ้นส่วนบริษัทโคบายาชิด้วย ถ้าเขาหายตัวไปก็ไม่มีทางเป็นลูกเขยของเขาได้ นอกจากนี้จิ่วซวนเว่ยซานยังมีกำลังการผลิตไม่เพียงพอและยังไม่ได้ส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ดังนั้นผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นในประเทศจึงไม่รู้สรรพคุณเกี่ยวกับยาวิเศษนี้เลย พวกเขายังคงถือว่าโคบายาชิเว่ยซานเป็นยารักษากระเพาะที่ดีที่สุด อีกทั้งในตลาดญี่ปุ่นยอดขายยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ดังนั้นในมุมมองของอิโตะอนาคตของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลจึงยังคงสดใส เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการลงทุน อิโตะยูฮิโกะยังได้ส่งคนจำนวนมากเพื่อค้นหาที่อยู่ของโคบายาชิจิโร่ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีเครือข่ายข่าวกรองที่แข็งแกร่งในประเทศจีนเลย และพวกเขาไม่สามารถหาข้อมูลใดๆเกี่ยวกับโคบายาชิจิโร่ได้เลย ดังนั้นจึงดูเหมือนจะหายตัวไปในสายตาของตระกูลโคบายาชิและอิโตะยูฮิโกะโดยสิ้นเชิง เมื่อเวลาผ่านไปอิโตะยูฮิโกะเป็นผู้นำในการละทิ้งการค้นหา เขารู้สึกว่าแทนที่จะมองหาโคบายาชิจิโร่จะดีกว่าไหม ถ้าให้คนในครอบครัวโคบายาชิเลือกประธานคนใหม่อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ทำงานกับประธานคนใหม่ไปด้วยกัน ต่อจากนั้นภายใต้การดำเนินงานของอิโตะทาเคฮิโกะ ครอบครัวโคบายาชิก็ยอมแพ้เช่นกัน หลังจากที่ครอบครัวเลิกตามหาโคบายาชิจิโร่พวกเขาก็เริ่มเข้าสู่ขั้นต่อไป เตรียมปฏิรูปโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลและแบ่งหุ้นของบริษัทโคบายาชิอีกครั้ง โคบายาชิฟาร์มาซูติคอลได้รับการพัฒนาก่อตั้งโดยพ่อของอิจิโร่โคบายาชิเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาแม้ว่าสมาชิกหลายคนในตระกูลโคบายาชิจะเข้าร่วมในเรื่องนี้แต่พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นของโคบายาชิโดยตรง หลังจากการตายของโคบายาชิมาซาโอะผู้เป็นบิดา โคบายาชิอิจิโร่ก็ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร และโคบายาชิจิโร่ก็กลายเป็นทายาทเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามตอนนี้โคบายาชิจิโร่ก็หายตัวไปเช่นกัน ตามกฎหมายของญี่ปุ่นหากไม่ทราบที่อยู่ของโคบายาชิจิโร่ภายในระยะเวลาหนึ่งก็สามารถระบุได้จากระดับกฎหมายว่าบุคคลนี้เสียชีวิตและญาติของเขามีสิทธิที่จะรับมรดกทรัพย์สินทั้งหมดของเขา ด้วยวิธีนี้หุ้นทั้งหมดของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลก็จะกลายเป็นอาหารโต๊ะจีนแสนอร่อยสำหรับบรรดาญาติหลักของตระกูลโคบายาชิ มาซาโยชิโคบายาชิปู่ของโคบายาชิอิชิโร่ได้ถูกคัดเลือกชั่วคราวในตำแหน่งรักษาการประธานบริษัทและได้เข้ามาแทนที่สิทธิการจัดการของโคบายาชิจิโร่ ดังนั้นอิโตะยูฮิโกะผู้ซึ่งโลภหุ้นของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลจึงได้มุ่งความสนใจไปที่มาซาโยชิโคบายาชิในทันที บทที่ 1554 ในเวลานี้เขาโทรหามาซาโยชิโดยตรงและทันทีที่รับสายเขาก็พูดว่าคุณมาซาโยชิโคบายาชิยินดีด้วยนะครับกับประธานรักษาการคนใหม่ มาซาโยชิกล่าวด้วยความเคารพว่าคุณอิโตะขอบคุณที่แสดงความยินดีประธานกรรมการรักษาการของฉันเป็นเพียงตัวแทนชั่วคราวเท่านั้นเมื่อหลานชายของฉันจิโร่โคบายาชิกลับมาฉันจะยังคงมอบตำแหน่งนี้ให้เขา อิโตะยูอิฮิโกะเยาะเย้ยและพูดว่าฉันเดาว่าจิโร่จะไม่กลับมาอีกเร็วๆนี้คุณจะกลายเป็นประธานอย่างเป็นทางการ มาซาโยชิรู้สึกเบิกบานในใจแต่ก็ยังพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณอิโตะพูดตามตรงนะฉันยังคิดเรื่องนี้ทั้งวันทั้งคืนฉันหวังว่าจิโร่จะกลับมาอย่างปลอดภัย อิโตะยูอิฮิโกะยิ้มและพูดว่าคุณมาซาโยชิกับฉันไม่ต้องสุภาพก็ได้แต่ฉันมีธุรกิจที่จะร่วมมือกับคุณ มาซาโยชิรีบพูดว่าคุณอิโตะได้โปรดพูดมาเถอะ อิโตะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังฉันยังมองเสมอว่าอนาคตของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลยังคงสดใสคุณก็ควรจะรู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ใช่ มาซาโยชิกล่าวอย่างสุภาพฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว ขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับบริษัทโคบายาชิ อิโตะยูฮิโกะพูดอีกครั้งฉันอยากลงทุนในหุ้นโคบายาชิมาโดยตลอดฉันเคยคุยกับโคบายาชิจิโร่อย่างลึกซึ้งมาก่อนแต่น่าเสียดายที่จู่ๆเขาก็หายตัวไปฉันเลยทำได้แค่มาเดินหน้าเรื่องนี้ต่อเท่านั้นและคุยกับคุณตอนนี้ มาซาโยชิรีบพูดไม่มีปัญหาแต่ฉันไม่รู้ว่าคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรมิสเตอร์อิโตะ อิโตะยูฮิโกะกล่าวว่าฉันต้องการทำข้อตกลงกับโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลและอีก2ข้อตกลงกับคุณเป็นการส่วนตัวโอเคไหม มาซาโยชิกล่าวว่าเชิญคุณว่ามาได้ อิโตะยูฮิอิโกะกล่าวว่าการทำธุรกรรมนี้เป็นข้อตกลงที่ฉันตั้งใจจะเข้าถือหุ้น 30% ในบริษัทโคบายาชิด้วยมูลค่า 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐ มาซาโยชิพูดอย่างเกรงใจว่าคุณอิโตะพูดก็พูดนะมูลค่าปัจจุบันของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลน่าจะมากกว่า 20,000 ล้านเหรียญแต่คุณเสนอราคามาที่ 15,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งผมว่ามันน้อยไปนิดนะ อิโตะยูอิฮิโกะพูดเบาๆคุณไม่ต้องกังวลฉันยังมีอีก2ข้อเสนอ ตามที่เขาพูดอิโตะยูฮิโกะกล่าวอีกครั้งอันดับแรกตราบใดที่คุณสามารถให้ฉันลงทุนในหุ้นโคบายาชิที่มูลค่า 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐจากนั้นฉันจะให้เงินสด 200 ล้านดอลลาร์แก่คุณเป็นการส่วนตัวตกลงไหม ประการที่2ตราบใดที่คุณช่วยฉันทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ฉันจะไม่เพียงแต่ให้เงินสดแก่คุณ200ล้านดอลลาร์เท่านั้นแต่ยังรวมตำแหน่งของคุณในบริษัทโคบายาชิอีกด้วยฉันรับรองได้เลยว่าในเวลานั้นโคบายาชิจิโร่จะกลับมาหรือไม่นั้นจะไม่กระทบกับตำแหน่งท่านประธานใหญ่ของคุณแน่นอน แม้ว่าตระกูลอิโตะจะเป็นตระกูลอันดับต้นๆของญี่ปุ่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอิโตะยูฮิโกะจะเป็นคนใจกว้าง เขาต้องการซื้อหุ้นในโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลมาโดยตลอดเพื่อเสริมสร้างโชคลาภวาสนาให้กับตัวเอง และเขาต้องการที่จะกดราคาหุ้นให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากเป็นการประเมินมูลค่าจริงๆในปัจจุบันจะมากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์ หากเขาต้องการลงทุน 30% ของหุ้นทั้งหมดเขาจะต้องจ่ายเงินสดอย่างน้อย 6-7 พันล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามหากสามารถลดมูลค่าหุ้นลงเหลือ 15,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นสัดส่วนการถือหุ้น 30% ด้วยแล้วก็แค่จ่ายเพียง 4.5 พันล้านดอลลาร์ซึ่งสามารถประหยัดเงินได้มากกว่า 1 หรือ 2,000 ล้านดอลลาร์นี่มันเทพชัดๆสำหรับเทคนิคการเจรจาต่อรอง เมื่อมาซาโยชิได้ยินสิ่งนี้ความคิดแรกในใจคือเขาไม่ต้องการเปิดช่องว่างขนาดใหญ่เช่นนี้ให้อิโตะได้ อย่างไรก็ตามเมื่อคิดว่าเขาสามารถยัดเงินสดใต้โต๊ะให้กับตัวเองได้เป็นการส่วนตัวและอีกทั้งยังรับรองตำแหน่งที่นั่งอย่างมั่นคงในฐานะประธานโดยไม่มีการแทรกแซงใดๆเลยเขาก็รู้สึกใจสั่นเหมือนกัน พอคิดได้ก็เปิดปากพูดคุณอิโตะครับในเมื่อคุณเข้าใจแล้วฉันจะไม่ปิดบังคุณก็แล้วกัน ถ้าคุณสามารถคืนเงินสดให้ฉันได้500ล้านดอลลาร์เป็นการส่วนตัวแล้วรับรองว่าฉันจะนั่งอย่างมั่นคงในฐานะประธานและก็จากนั้นเมื่อมีการประชุมภายในฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนการลงทุนของตระกูลอิโตะในโคบายาชิฟาร์มาซูติคอล บทที่ 1555 ในขณะนี้ที่ห้องประชุมบริษัทโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลจำกัด สมาชิกหลักประกันกลุ่มใหญ่ของตระกูลโคบายาชิและผู้บริหารองค์กรต่างตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากใจในเวลานี้ ล่าสุดกลุ่มได้แลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกกันทำให้ทุกคนประหม่า ประการแรกประธานคนชราเสียชีวิตอย่างอนาถด้วยพิษและจากนั้นนายน้อยก็ถูกสงสัยว่าฆ่าบิดาผู้ให้กำเนิดด้วยยาพิษ อย่างไรก็ตามความกังวลใจก็กลายเป็นความทุกข์และทุกคนก็ยังเต็มไปด้วยความคาดหวังสำหรับอนาคต เนื่องจากพวกเขาไม่เคยมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในการดำเนินงานของบริษัทมาก่อนนับประสาอะไรจะเข้าแทรกแซงการทำงานสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือการเพลิดเพลินไปกับการกระจายผลกำไรของบริษัทซึ่งผลกำไรก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ตอนนี้มันแตกต่างกัน ตอนนี้มาซาโยชิโคบายาชิได้เป็นรักษาการประธานแล้วเขาสัญญากับทุกคนว่าเขาจะปล่อยผลกำไรของบริษัทอย่างน้อย 40% ให้กับทุกคนถ้าทำได้จริงทุกคนในห้องจะมีรายได้ต่อปีมากกว่า 10 เท่า ในเวลานี้มาซาโยชิเดินเข้ามาในห้องประชุมด้วยแรงกระตุ้นอย่างเต็มที่ ทุกคนหันมาสนใจเขาและในสายตาของทุกคนมาซาโยชิเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งสำหรับทุกคน หลังจากเข้าประตูมาซาโยชิก็เดินตรงไปที่เก้าอี้ของห้องประชุมและคนอื่นๆก็ยืนขึ้นด้วยความเคารพ ในเวลานี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครละทีนี้กำลังพูดเซ็งแซ่อย่างประจบสอพลอยินดีต้อนรับท่านประธาน ทุกคนกลับมารู้สึกตัวและรีบพูดพร้อมกันยินดีต้อนรับท่านสู่ตำแหน่งประธาน ท้ายที่สุดเสียงปรบมืออันอบอุ่นก็ดังขึ้น มาซาโยชิรู้สึกสบายใจมากในหัวใจของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าอย่าเพิ่งเอ็ดไปครับทุกท่านฉันยังคงเป็นประธานรักษาการของบริษัทโคบายาชิถ้าเรื่องราวแพร่งพรายออกไปคนนอกจะนินทา คนที่ประจบประแจงคนแรกรีบพูดว่าท่านประธานในความคิดของเราคุณเป็นประธานอย่างเป็นทางการของโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลแล้ว โคบายาชิมาซาโยชิยิ้มอย่างมีชัยจากนั้นมองด้วยสายตาที่ยุติธรรมและน่าเกรงขามและพูดอย่างจริงจังว่าโดยส่วนตัวแล้วฉันหวังว่าคุณโคบายาชิจิโร่จะสามารถกลับมาโดยเร็วที่สุดและควบคุมสถานการณ์โดยรวมของบริษัทก่อนที่เขาจะกลับมาฉันนั่งในตำแหน่งนี้เพียงชั่วคราวเพื่อบริหารบริษัทแทนเขาก็เท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นและโบกมือให้ทุกคนนั่งลง หลังจากที่ทุกคนนั่งลงเขาพูดอย่างจริงจังว่าทุกคนรู้ดีว่าบริษัทโคบายาชิสามารถพูดได้ว่ามีปัญหาภายในและภายนอกฉันได้ยินข่าวมาว่าบริษัทจีนที่ชื่อก้าวเสวียนฟาร์มาซูติคอลได้เปิดตัวจิ๋วซวนเว่ยซานยานี้คือพูดได้ว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเว่ยซานของเรามากแต่เนื่องจากกำลังการผลิตของบริษัทค่อนข้างจำกัดจึงยังไม่ได้ส่งออกมายังตลาดญี่ปุ่นของเรา หนึ่งในนั้นรีบพูดว่าท่านประธานครับผมจะรายงานเรื่องนี้กับท่านลูกเขยของผมไปจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและได้ยินเกี่ยวกับยานี้เขาก็เลยขอซื้อต่อจากคนอื่นมากล่องหนึ่งในราคาที่สูงกว่าเมื่อวานผมลองดูแล้วต้องบอกว่ายานี้แข็งแกร่งกว่าเสี่ยวหลินเว่ยซานของเราจริงๆมาซาโยชิกล่าวว่าถ้าเป็นกรณีนี้บริษัทก้าวเสวียนจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเราต่อไป หลังจากหยุดชั่วคราวมาซาโยชิก็กล่าวต่อว่านอกจากนี้ยาของเราไม่สามารถพัฒนาสรรพคุณได้มากกว่านี้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปผลผลิตของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและยอดขายของเราจะลดลงเรื่อยๆหากเว่ยซานของโคบายาชิถูกแทนที่ในตลาดโลกหากเป็นอย่างนั้นเราจะสูญเสียรายได้อย่างมหาศาล การแสดงออกของทุกคนต่างตกตะลึง